นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ส่วนประกอบของเครื่องยนต์ดีเซลที่สำคัญสามารถแบ่งออกได้ดังนี้ครับ หนึ่ง ฐานเครื่อง เป็นส่วนที่ใช้รองรับส่วนประกอบอื่นๆ โดยเฉพาะโครงสร้างเครื่องยนต์ เครื่องยนต์บางเครื่อง ตัวฐานเป็นส่วนหนึ่งของอ่างน้ำมันเครื่อง ลักษณะโครงสร้างของฐานเครื่องยนต์โดยทั่วไปมีอยู่สองแบบคือ แบบฐานราบ และแบบฐานเป็นอ่าง สอง กระบอกสูบ เครื่องยนต์ดีเซลส่วนมาก กระบอกสูบ มักจะเป็นปลอกสูบสวมอัดเข้ากับเสื้อสูบ จะมีส่วนน้อยที่กระบอกสูบหล่อติดเป็นเนื้อเดียวกับเสื้อสูบ ส่วนใหญ่มักจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหมุนขนาดเล็ก สาม ฝาสูบ ฝาสูบของเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กและขนาดกลางส่วนมาก จะทำด้วยเหล็กหล่อ ส่วนเครื่องยนต์ขนาดใหญ่จะทำด้วยเหล็กประเภทคาร์บอนต่ำ หรือโดยวิธีตีอัดรูปขึ้น ฝาสูบโดยทั่วไปจะไม่โป่ง มีช่องน้ำหล่อเย็น ช่องลิ้น ช่องทางเดินของไอดีและไอเสีย สี่ ฝาครอบลิ้น เป็นชิ้นส่วนประเภทติดตั้งอยู่กับที่ ครอบอยู่เหนือฝาสูบ โดยเฉพาะเครื่องแบบลิ้นฝาสูบ บนฝาสูบประกอบไปด้วยกระเดื่องกดลิ้น ชิ้นส่วนเหล่านี้จะต้องได้รับการหล่อลื่นบนฝาสูบ จึงมีน้ำมันขึ้นส่งมาด้วย ห้า แบริ่ง เป็นชิ้นส่วนที่ใช้รองรับชิ้นส่วนหมุน เพลาล้อ เฟือง เพลาข้อเหวี่ยง แบริ่ง ทำหน้าที่ช่วยลดความฝืดและการสึกหรอ ทำให้ชิ้นส่วนดังกล่าวหมุนได้คล่อง หก บูช เป็นแบริ่งหน้าเรียบ ทำเป็นปลอกตอกอัดเข้าไปในรูของชิ้นส่วนเครื่อง ที่จะต้องใช้รองรับเพลา ลักษณะโดยทั่วไปจะเป็นแบบผ่าและไม่ผ่า เจ็ด อ่างน้ำมันเครื่อง จัดเป็นชิ้นส่วนประเภทติดตั้งอยู่กับที่ และยังเป็นที่กักเก็บน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้ในการหล่อลื่นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ แปด ฝาครอบหน้า จะเป็นฝาครอบผนึกแน่นกับฝาสูบ โดยมีสกรูยึดโดยรอบ เพื่อป้องกันน้ำมันรั่ว จึงต้องมีประเก็นคั่น บริเวณส่วนล่างตรงกับหัวเพลา จะถูกออกแบบให้มีรูสำหรับแกนพุเล่สวมเข้ากับเพลาข้อเหวี่ยง เก้า ท่อร่วมไอดีไอเสีย ท่อร่วมไอดีจะต่ออยู่กับช่องลิ้นไอดี สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ท่อร่วมไอดีคือท่อร่วมทางเดินของอากาศจากหม้อกรองอากาศ โดยผ่านแยกไปตามช่องลิ้นของสูบต่างๆ ส่วนท่อร่วมไอเสีย คือท่อร่วมทางเดินของไอเสียที่คายออกจากกระบอกสูบต่างๆ เพื่อปล่อยทิ้งไป สิบ ลูกสูบ จะทำหน้าที่ส่งถ่ายกำลังไปยังเพลาข้อเหวี่ยง สิบเอ็ด สลักสูบ แรงหรือภาระที่เกิดขึ้นภายในลูกสูบ จะถูกส่งผ่านสลักสูบ โดยตัวเชื่อมต่อระหว่างก้านสูบกับลูกสูบ สิบสอง แหวนลูกสูบ เป็นชิ้นส่วนที่สวมอยู่กับลูกสูบ โดยใส่อยู่ในร่องแหวน ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่เลื่อนไปมาภายในกระบอกสูบ สิบสาม ก้านสูบ เป็นชิ้นส่วนเคลื่อนที่ประเภทกึ่งหมุนกลับไปกลับมา ก้านสูบของเครื่องยนต์ดีเซลก็คล้ายกับเครื่องยนต์อื่นๆ สิบสี่ ลิ้นและอุปกรณ์ ลิ้นของเครื่องยนต์จะทำหน้าที่ปิดและเปิด ให้กับไอดีและไอเสียเข้าออกในกระบอกสูบ สิบห้า เพลาข้อเหวี่ยง จัดเป็นชิ้นส่วนประเภทเคลื่อนที่ทางหมุน แรงที่กระทำต่อเพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ดีเซล เป็นแรงค่อนข้างสูง การรับแรงอัดแรงดันสูง เพลาข้อเหวี่ยงจึงต้องแข็งแรง สิบหก ล้อช่วยแรง จะทำหน้าที่เก็บพลังงานไว้ในจังหวะกำลัง ที่ได้จากการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ สิบเจ็ด เพลาลูกเบี้ยว เป็นชิ้นส่วนหมุนที่ใช้ควบคุมการทำงานของลิ้นไอดีและลิ้นไอเสีย สิบแปด ผู้เล่หน้า เป็นส่วนประกอบที่สวมหัวเพลาเครื่องบางชนิด ผู้เล่หน้านี้จะสวมผ่านฝาครอบหน้า แกนของผู้เล่จะสัมผัสพอดีกับซีลฝาครอบ สิบเก้า แดมเปอร์ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยลดอาการสั่นของเพลาข้อเหวี่ยง ปกติจะประกอบร่วมกับผู้เล่หน้าเครื่อง แบบที่นิยมใช้กันมากในปัจจุบันเป็นแบบยางอัด โดยใช้หลักของการยืดหยุ่น เปลี่ยนรูปมวลของยาง ดูดเก็บอาการสั่นของเพลาข้อเหวี่ยงเอาไว้ และอีกแบบหนึ่งเป็นแบบการเปลี่ยนแปลงความหนืด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่